อ่า hello guys โอเคครับผม สวัสดีกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับในเกม Unturned นะครับผม วันนี้เนี่ยอ่าเราก็จะมาทำอะไรเนี่ยอ้าวแล้วใครมาสร้างไว้เนี่ย ใครมาสร้างไว้เนี่ย โอเคครับไม่ต้องสนใจมันครับ สร้างไว้มันก็สร้างโหสะทุนมากครับ วันนี้เราก็จะมาเอ่อเล่น Unturned นะครับผม เออ ก็มาเล่นนี่หว่า เออเราจะพูดทำไมวะเอ้ยโอเคครับผมก็ นะผมผมก็จะมารีวิวเกมนี้นะผมหลายคนก็อาจจะรู้จักแล้วแล้วนะฮะหลายเอ้ยทุยอีกอีกหลายคนนะผมก็อาจจะยังไม่รู้จักนะครับผมเป็นเกมฟรีเกมหนึ่งใน Steam เลยนะครับผมโอเค สามารถหาโหลดกันได้นะผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอ่อ Steam ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับผม ตอนนี้ฮะโอ้ซอมบี้เจอผมแล้วครับผม มันกำลังเดิน moonwalk อยู่กับที่อ้าวมันกระโดดมาวะ โอ้สองตัวเลยบวกไหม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  อ่าได้ X experience ด้วยนะผมเป็นเอ่อ เขาเรียกว่าระบบ up skill จากการ kill zombie นะครับผม up อ้าว up เป็น survival กับ เอาเอาดอกันผมเอาไว้ครับ อ้าวมีรถมีรถ โอ้ยน้ำมันเยอะโอ้โหเดี๋ยวแป๊บนึงครับผม เอาเฮ้ยเฮ้ยหาของก่อน ผีมาผีจอนชาวไร่จอนจอนโอ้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 กัดเจ็บ หืมสุดยอดว่ะตัวเนี้ย ของก็ไม่มี โอ้ มีมีของเอ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นพวก for safety ยิงเอ้ยไม่ตายอือหือ ตีสดนี่แหละโถ เลือดเหลือหกเก้าแล้วผมหืมเหลือเหลือหื่นมาก เดี๋ยวผมก็ ฟาร์มของกัน ไปก่อนนะผม เดี๋ยวเผื่อคลิปหน้านะผมผมอาจจะไปเล่นในโหมดของ multiplayer นะครับผม อ่า คลิปนี้ก็เอาเท่านี้ไปก่อนแล้วครับโอ้โห นี่ครับผม Sledgehammer Duct Tape เอาไปทำอะไรวะ ผมก็คราฟของไม่เป็นนะตะกี้เห็นรถอยู่หลังบ้านใช่ไหมแป๊บนึงอัพอัพ skill กัน เมื่อสักครู่นี้ได้ skill point มาเยอะแล้วก็อัพส้นตีนอะไรไม่ได้แล้วผมโอเคผมไปฟาร์มกันต่ออีกเมืองหนึ่งแล้วครับผม อ้าว energy หมดติดพิษอีก อือหือ มันหน้ามันไส้ไหมโถ ไม่เป็นไรครับผมเราให้ภายใน แล้วเราจะไปทางไหนดีเนี่ยโอเคครับตามตามถนนไปแล้วกันผม อืม ผม ตามถนนไป เฮ้ยเจอผีเจอผีเจอรถรถรถเออ อะไรวะ เออเจอถังน้ำมันด้วยโอ้โหน่าจะดีน่าจะดีอยู่แต่ไม่ดีก็ตอนนี้ละสิ ควรทำยังไงดีเนี่ยอ๋อได้แล้ว ทุบหนึ่งที ทุบสองทีอุ้ยอุ้ยค้อนนี่แรงมากทุบทีเดียวผีตาย ทุบโอ้ยโอ้ยไม่โดนคลิกขวา อือหือ ดุดันดุดัน อ๋อยังไม่หมดยังไม่หมดดุดันว่ะดุดันว่ะ อือหือ เลือดนี่หายไปครึ่งไปเป็นคืบ เย็ดเข้ เฮ้ย กระสุน อะไรเนี่ย civilian bullet เฮ้ยเจออื้อหือกระสุนพกอย่างนี้ ใช่เปล่าวะ โอ้ไม่มี magazine โถ่เอ้ย เฮ้ยเจอผีหลังบ้านตัวหนึ่งครับเดี๋ยว โอ้มีแต่คาริเวียน ไม่ใช่คิริเวียนเอ้ยคิวิเลียนเออ civilian bullet เอ้ยโอเคครับผมยังมี ยังมีอยู่สองนัดสองนัด นี่อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย คีคิคูล่าเล็ก breaking animal trap กับดักปะอ๋อกับดักกับดักผีปะเอออ้าว อ้าว โอเคครับผมโอเคครับผมสำหรับ part นี้ก็ขอค้างไว้แค่นี้กันครับผม เจอกันต่อ part หน้าสำหรับ part นี้สวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe นะครับผมขอบคุณครับ อ้าวแล้วเจออะไรเนี่ยโอ้อ้าวผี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  โอ้ยอย่าลุมอย่าลุม เออแทบตาย